โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเว็บ เอ ดับเบิลยู แปด นะครับผมเรามากับทุนที่ สองพัน นะทุกคนเราจะหมุน bet เป็นที่ สามสิบเจ็ด บาทนะทุกคน หมุน auto ไปเลยครับผมร้อยรอบนะทุกคน ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม เดี๋ยวยาวไปครับผม ตอนนี้ ยังไม่บวกเพิ่มนะทุกคนยังไม่ลดทุนนะครับผม ไปครับผม ไปเรื่อยๆครับทุกคนใจเย็นๆครับผม โอ้โหมาแล้วทุกคน respin นะทุกคน respin สามรอบนะทุกคนมาโอ้โห รอบแรกได้มันที่ห้าร้อยแล้วทุกคนนะ ไปต่อไปครับผม อือหือไม่มา ต่อไปครับผม มาที่สองร้อยอยู่นะทุกคน ไปทุกคนนี่รอบนี้ไม่ได้ทุกคน ต่อไป ไม่ได้ทุกคนรอบสุดท้ายครับผม รอบสุดท้าย โอ้โหไม่ได้เลยทุกคนโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม มาทุกคนเราได้มาที่ หนึ่งพันสามแล้วทุกคน โอเคเราพอไปเท่านี้นะทุกคนเรา น่าจะได้กำไรมาที่สี่ร้อยนะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม